สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมการทำนายดวงในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราจะมาดูกันว่า ดวงของชาวกรกฎในเดือนตุลาคมนี้เนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ อ่าเริ่มต้นเดือนมาได้ไพ่เก้าถ้วยนะครับไพ่เก้าถ้วยนี้คือถ้าเกิดเป็นธุรกิจหน้าที่การงานเกี่ยวกับ การค้าขายเนี่ย ค้าขายแบบใหญ่เลยนะนะครับ ร้านอาหาร อย่างเงี้ยนะครับหรือเป็นพวก โรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ อ่าอย่างเงี้ยธุรกิจของคุณนี่คือเติบโต มีลูกค้า นะครับไม่มีปัญหา อ่าเนี่ยร้านอาหารก็ร้านอาหารขนาดใหญ่นะครับหรือไม่ก็ถ้าใครทำธุรกิจเสื้อผ้าแฟชั่นอยู่นะ อันนี้คือ ไปได้เลยนะครับ มีลูกค้าเข้ามีออเดอร์มานะครับเด่นในเรื่องนี้ ส่วนเรื่องความรักเด็กต้องระวังนะครับมีเหตุเป็นรักซ้อนนะ นะครับ ชาวกรกฎเนี่ย เป็นรักซ้อน แล้วก็ถ้าเป็น เพศเดียวกันนี่คือก็จะวุ่นวายหน่อย นะครับ จะเป็นแบบนี้ นะครับ ในเรื่องปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยถ้ามันมีอยู่นะมันจะค่อยๆผ่านพ้นไปนะครับแต่ว่าจะช้าหน่อยนะนะครับ ส่วนธุรกิจที่ใครทำห้องเช่าหอพักตึกแถวอยู่เนี่ย ก็ยังได้นะครับไปได้เลยคือมันถูกโฉลกกับคุณมากๆนะครับชาวราศีกรกฎที่ทำธุรกิจเหล่านี้อยู่นะครับ หรือไม่ก็เป็นร้านกาแฟ ร้านเหล้า ร้านที่ติดน้ำริมบึงเป็นคลองอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ แต่ให้ระวังหน่อย กลางเดือนมามีเกณฑ์เจ็บป่วยนะครับโดยเฉพาะเรื่องกระดูกกระดูกจะไม่ค่อยดี นะครับชาวกรกฎเนี่ยมีเหตุต้องผ่าตัด มีบางสิ่งบางอย่างแตกหักอย่างเงี้ยอุบัติเหตุ หรือไม่ก็ป่วยหนักเป็นหวัดนอนซมหลายวันนะครับอันนี้ก็ต้องเตือนนะในเรื่องสุขภาพนะครับแต่ถ้ามองในด้านดีก็คือเจ้าของ โรงงานอะไหล่ ขายเศษเหล็กขนาดใหญ่อย่างเงี้ย พวกอะไหล่รถยนต์ นะครับส่วนประกอบรถยนต์ขนาดใหญ่นี่คือจะเป็นไปได้นะครับก็จะไปได้ในทางที่ดี นะ เรื่องการเงินเนี่ย ก็มันมันสะดุดตอนช่วงกลางเดือนนะการเงินคือ หยุดนิ่งเลยนะครับมีเหตุเสียหายขาดทุนด้วยอันนี้ต้องเตือนนะครับเพราะว่าไพ่ห้าเหรียญนี่คือค่อนข้างรุนแรงในเรื่องการเงินการเงินจะไม่ค่อยดีนะต้องเตือนก่อนเลยนะครับช่วงนี้อย่าเพิ่งลงทุนอะไรนะรอก่อนนิดนึงนะครับ อาจจะสะดุดตอนที่ว่ากลางเดือนนะคุณป่วยไงเจ็บป่วยเนี่ยนะครับ เอาละได้ไพ่หนึ่งไม้เท้า ถ้าจะทำอะไรใหม่ๆคือต้องรอสิ้นเดือนเลย นะครับมีเกณฑ์เริ่มต้น งานใหม่ธุรกิจใหม่ เนี่ยตรงนี้ นะหนึ่งไม้เท้านี่คือเป็นการเริ่มต้นงานใหม่นะครับมีโปรเจกต์ใหม่เกิดขึ้นนะ ชาวกรกฎนี่คือต้องเตือนนะครับ จะลงทุนอะไรคือก็ต้องรอสิ้นเดือนนะครับ อ่าและนี่ก็เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ อะไรที่มันดีๆเนี่ยก็ขอให้ซึมซับเข้าไปนะครับ อะไรที่มันไม่ดีเนี่ยก็ไม่ต้องไปจำใส่ใจนะครับ พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะทายว่าดี ก็ใช่ว่าจะดีทุกคนทายว่าร้าย ก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางก็พอ นะครับ